โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี เดิมชื่อโรงเรียนลาดหญ้าพิทยาคม ก่อตั้งขึ้นโดยพระครูกาญจโนปมคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดหญ้า หรือหลวงพ่อลำไย อาคารพระมงคลสิทธิคุณ หลวงพ่อลำไยปิยวัณโณ ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความเมตตาของพระครูสิทธิกิจจานุวัตร รองเจ้าคณะอำเภอศรีสวัสดิ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดหญ้า ภายในอาคารแห่งนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปนามว่า หลวงพ่อเหลือ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทุ่งลาดหญ้า นอกจากนี้ภายในอาคารยังประดิษฐานรูปเหมือนพระมงคลสิทธิคุณ หรือหลวงพ่อลำไยปิยวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดหญ้า ซึ่งเป็นพระผู้อุปถัมภ์ดำเนินการสร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมา พระบรมราชินียานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี หรือที่เด็กๆเทพศิรินทร์เรียกกันว่าแม่รำเพย ทรงเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า อนุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี องค์ปฐมเหตุแห่งการก่อตั้งโรงเรียนเทพศิรินทร์ อาคารหนึ่ง อาคารไม้ที่เหลืออยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ประกอบไปด้วย ห้องวิชาการสำหรับติดต่อขอรับเอกสารทางการเรียน ติดต่อสมัครเข้าเรียน ห้องซาวแลบสำหรับใช้เรียนวิชาภาษาอังกฤษ ห้องแนะแนวสำหรับปรึกษาหารือหาข้อมูล เพื่อวางแผนในการศึกษาต่อของนักเรียน ห้องปกครอง หรือห้องสำนักงานบริหารกิจการนักเรียน ห้องสำหรับพูดคุย ปรับทัศนคติอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียน อาคารห้า หรืออาคารสีเขียว ประกอบไปด้วยห้องธุรการสำหรับติดต่อจ่ายค่าเทอม และขอรับเงินประกันอุบัติเหตุ ห้องเรียนพิเศษเพชรแม่รำเพยสำหรับนักเรียนในโครงการเพชรแม่รำเพย และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำหรับเรียนวิชาคอมพิวเตอร์และสืบค้นข้อมูล อาคารชั่วคราว อาคารสาม อาคารเรียนวิชาสังคม และอาคารสี่ อาคารเรียนวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรือนพยาบาลสำหรับนักเรียนที่เจ็บป่วยไม่สบาย สามารถมารับยาและนอนพักได้ที่นี่ อาคารมพช ภายในอาคารประกอบไปด้วย ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ โรงอาหารสำหรับซื้ออาหารเพื่อรับประทานอาหารทั้งช่วงเช้าและพักกลางวัน อาคารนาฏศิลป์ใช้สำหรับเรียนวิชานาฏศิลป์ หรือซ้อมรำเมื่อมีกิจกรรมของโรงเรียน อาคารดนตรีและศิลปะ เป็นอาคารที่ไว้ใช้สำหรับเรียนวิชาดนตรีและศิลปะ อาคารอุตสาหกรรม สำหรับเรียนในวิชาการงานอาชีพ ในเรื่องของการปฏิบัติ เช่นการเชื่อมเหล็ก เป็นต้น หอประชุม เป็นที่สำหรับจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน ร้านกาแฟเทพศิรินทร์ ณ บ้านดินลาดหญ้า สถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และการทำธุรกิจร้านกาแฟ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึง สิบหกนาฬิกา